ค่ะ เก็บถั่วฝักยาวอีกแล้วค่ะทุกคนดูนะคะ ยังเป็นอุโมงค์อยู่เลยนะคะ อุโมงค์ถั่วฝักยาวนะคะ ยังมีให้เก็บได้เรื่อยๆนะคะ ไหนคะฝั่งนี้
อายุครบ
อายุครบเท่าไหร่คะ
75 วัน
75 วันนะคะ
ครบ 1 เดือนหลังจากที่เริ่มเก็บนะครับผม
1 เดือนแล้วใช่ไหมที่เราเก็บ
1 เดือนที่เราเริ่มเก็บนะครับคือ 45 วันหลังจากเริ่มเก็บผลผลิต ตอนนี้ก็ 75 วันหลังจากเก็บผลผลิตมาครบ 1 เดือน ความดกของเขาก็
หนึ่งเดือนยังได้ให้เก็บอยู่นะคะ
ยังเก็บได้ตลอด
หนึ่งเดือนก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ
ตอนนี้ก็ออก แบบว่า
เพราะว่าเราดูแลเขาดีเนาะเราก็ พรวนดินใส่ไม่ได้พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำตลอดนะคะ
มีทุกระยะนะครับเห็นไหมครับมีทั้งดอกเห็นไหมครับ
ก็ มีให้เราได้เก็บได้กินตลอด
มีดอกผลเล็ก
มีหลายรุ่น
มีหลายรุ่นมีหลายขนาดให้เลือกสรรนะครับผม
แล้วฝักก็ยังยาวเหมือนเดิมนะคะถ้าเครือเขายังสมบูรณ์ฝักเขาก็ยังยาวหากินเก่งเหมือนเดิมค่ะ นี่ยังยาวอยู่นะคะถั่วฝักยาวยาวสมชื่อค่ะทุกคน ปลูกเองสะออนเองนะคะรุ่นนี้แล้ว
ส่วนคนนี้ก็
กินฟรีเลย
ทำอะไรครับไหนกินให้ดูอร่อยไหมครับ ปลอดภัยปลอดสารจริงๆเคี้ยวให้ดูหน่อย หนุ่มน้อย
เด็ดสดกินสดนะคะ
เคี้ยวดูครับโอ้โห อร่อยไหมครับผม เยี่ยม ชนโป้งหน่อย ดูสิครับด้านบนด้านข้างด้านนอกยังมีอีกนะครับ
เป็นอุโมงค์ฝั่งนี้เป็นอุโมงค์ถั่ว สวยเลย
เก็บเฉพาะลูกแก่ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่เก็บเฉพาะลูกคิดว่าจะแก่ เพราะอยู่พรุ่งนี้ไม่ได้เก็บเผื่อนะครับผมเก็บไปเลย
เก็บให้แม่หน่อยค่ะมันหล่น
ดูความดกของเขาสิครับยังไม่หาย
อย่ากัดนะ
ยังไม่จางหายไปเลย
ไม่กัดค่ะลูก
ยังไม่จางหายไปเลยความดกของเรา ถั่วฝักยาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บไปวัดด้วยนะคะ
วัดไหน
วัด จะเข้าวัดไงคะตอนเย็น ไปกับป้าน้องนะคะ
เรามาวันไหนทีนี้
ยาวมาก เอาปิดแล้วเหรอ ปิดหรือยังคะ
ยังครับ
อ๋อ มาค่ะนึกว่าจบคลิปแล้ว
โอ้เดินผ่าฝ่าดงถั่ว
คนกินก็อร่อยอร่อย
คนกินก็หมดไปแล้วหนึ่งลูก ไปเดินไปครับ เก็บเฉพาะลูกแก่ลูกที่ยังไม่เต็มที่ไม่เก็บครับ
ก็ไม่รู้อันไหน
มันค่ำแล้ว
อันไหนไม่แก่ดูดิมันก็ใหญ่เท่ากันหมดเลยนะ
เนี่ยคนไกลมันหนีบกับหล่น
เต็มมือแล้วอ่ะ เก็บกันนะคะ อุ้ย เหยียบอะไรเอ่ยมีระวังนะ
ดูความดกของเขาสิครับ ความดกแบบว่า ยังคงอยู่ ไม่จางหายเลย <laughs> มีทุกระยะทุกขนาดนะครับผมถั่วฝักยาวดูครับ ดกมากๆ อันนี้คือ รอบที่2ในการเก็บนะครับ ยิ่งรอบแรกจะดกแบบว่า เจริญเติบโตเต็มที่
กลับบ้านเหรอคะรอก่อนนะคะลูก จะเสร็จแล้วค่ะ
เดินฝ่าผ่าดงถั่ว <laughs> ปลูกเองสอนเอง
ก็มาดูเหมือนว่าจะแก่ไม่แก่มันก็ <laughs> ชีกลัวหมา
อืม
ครับ นี่
ไปหาป้าปูหน่อยที่บ้านป้าเบน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ ดูความยาวของฝักนี้นะ
โอ้โห
แบบว่า
ว่าจะเอาไม้บรรทัดมาวัดยังไม่เคยมาวัดเลยสถิติว่ามันยาวสุดเท่าไหร่โอ้โห
ดู ขนาดนี้เลยอ่ะ
ยาวมากยาวกว่าจี
แม่คิดว่าไป พ่อคิดว่าจีจะหยิบไม่ถึงเหรอ
ความดกมันยังดกดูข้างนอกเลยสังเกตดีๆนะข้างนอกมีอีกนะครับ
พ่อคิดว่าจีจับไม่ถึงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ถึงหรอคร
จีไม่เคยเห็นั
บ
แม่
ครับ
ดูดิครับจีได้ใครเห็นแล้วจีจับ
ครับนี่ก็สูงแล้วลูก
ดูสิครับถั่วฝักยาว
อันนี้คิดว่าจีจับไม่ถึงเหรอ ของขนาดนี้ใครจะไปถึง
จับไม่ถึงหรอครับ
พามาเก็บถั่วนะครับวิธีการดูแลรักษาก็ สำคัญก็คือเมล็ดพันธุ์ ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับหลังจากปลูกเสร็จปลูกก็เหมือนปลูกผักทั่วไปนะครับรองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปลูกเสร็จกลบดินไม่เกิน1 เซนนะครับผมต่อหลุม ปลูกมาเรื่อยๆจากนั้นก็
อยากกลับบ้านแล้ว
ทำการเด็ดยอดเมื่ออายุเขา
ไปหาป้าปูให้
20-25 วันนะครับเด็ดยอด
จี
หน่อย
นะครับผม
ยืนรอแป๊บนึงค่ะจะเสร็จแล้วครับ
เด็ดยอดหลังจากในระหว่างที่เราเด็ดยอดรอเจริญเติบโตเราก็ทำค้างนะครับผม การทำค้างแบบนี้ทำให้ถั่วฝักยาวของเราดกนะครับผมเพราะว่าเห็นไหมครับฝักเขาก็จะหย่อนลงมาจากข้างบนแบบนี้
ครับ
ยาวลงมาแบบนี้ โห
ไว้นะคะ
ดูความยาวของเขา
มันเด็ดไฟอยู่นั่นเราก็จะเด็ดลงมาแล้วนะ
ดูความดกของเขาเลยครับมันก็จะหย่อนลงมาลักษณะอย่างนี้ครับ แบบครึ่งรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราทำไว้ มันก็จะผลดีก็คือมันจะเก็บง่ายนะครับ ถ้าทำแบบนี้
มาค่ะ
เฉพาะฝักอย่างเดียวที่หย่อนลงมา
ดูความยาวมันนะคะ
นี่ไงข้างนอกนี่ไงครับ ตอนนี้นะ
นี่ค่ะไม่เห็นนะคะนั่นน่ะ หมายถึงว่าแจงน่ะไม่เห็น ไหนฝั่งไหนคะ ยาวมากเลยนะแต่ละฝักยาวมากๆ
ระวังดอกมันหล่น เพราะว่าดอกมีเกือบทุกช่อเลยตอนนี้
ดูความยาวนะคะฝั่งนี้ยาวชนะเลิศ
สีมันอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะมันมืดแล้วนะครับ ถ้าตอนกลางวันนี้น่าจะสวยพรุ่งนี้เช้า
มาแล้วค่ะป้ายได้ครบแล้ว มาเก็บถั่วฝักยาว หลังเลิกงานนะคะยาวมากๆถั่วฝักยาวยาวสม
อาทิตย์ที่แล้วข้างบนนี้หายไปนะไม่มีแต่อาทิตย์นี้นี่
นะคะย้อยลงมาแล้วค่ะ
เต็มเลยอาทิตย์
มันมืดมันก็เลยไม่ค่อยเห็น นี่ ดูช่วยกันนะคะต้องดูดีๆ
ไป นี่ฝั่งหนึ่งตรงเสานะสอง แกยังสองฝั่งอันนี้วางก่อนนี่
เดี๋ยวรอ ยังแมงไม่ได้อยู่ไหมพรุ่งนี้ก็เช้าค่อยเด็ด
บ่
บางฝักมันก็ เหมือนแบบว่าไม่สมบูรณ์แล้วมันก็จะ
ก็อายุมันตั้ง1 เดือนแล้วนี่
ตัวนี้ไง
ไปพรุ่งนี้ค่อยเดินเลาะ
นี่
เนี่ย
นี่สองฝักนั้นด้วยนะ
ใครไม่เคยเห็นมาเห็นว่าตอนมันดก มันเริ่มกลับมาสู่ยุคเดิมอีกแล้ว
ดูความยาวสะออนแต่ความยาวนี่แหละยาวมาก
เก็บถั่วฝักยาวยามเย็นนะผม
เย็นก็เย็นเกินจนจะมืดเลย <laughs> ไม่เห็นบรรยากาศเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บบรรยากาศมาให้ดูใหม่ค่ะ โอ้โหมันแอบอยู่ในนี้ไงไม่ได้ดูไม่ดี มองไม่เห็นนะคะทุกคนนี่เขาแอบอยู่ตรงต้นเสาอย่างนี้นะ
สังเกตทุกช่อนี่มันจะมีแบบว่าลูกเล็กดอกเต็มเลยนะ ทุกอันเลยนะ
ความยาวนี่แบบว้าวมาก
มืดแล้วนะครับรถก็พากันกลับหมดแล้ว <laughs> ในจอยังสว่างอยู่แต่ความจริงข้างนอกนะมันมืดแล้วนะครับ มองแบบว่า
ดูช่วยกัน ช่วยกันค่ะ ถ้าเราไม่เก็บค่ะพรุ่งนี้มันจะแก่เกินไป
เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ในตู้เย็นก็มี
จะนุ่มเกินไป ถ้ามันนุ่มแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ดูอีกฝักหนึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่มันเต็มกำก่อน กำจาน
เมื่อเก็บแล้วมองกลับไปข้างหลังก็ยังเหมือนเดิมครับห้อยตรงเต็งอยู่ <laughs> ถั่วฝักยาวโอ้ยาวจริงๆ เก็บถั่วรอบค่ำนะครับผม
รอบนี้ก็ยาวนะ
วิธีการดูแลนะครับผมสำคัญมากเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์เด็ดยอดแล้วก็ทำค้างนะครับสำคัญจริงๆของถั่วนะครับในการปลูก หัวใจสำคัญของเขาอยู่3ข้อนี้นะครับ วิธีปลูกใครๆก็ปลูกเป็นครับปลูกถั่วฝักยาวก็เหมือนปลูกผักทั่วไปแต่ว่า เมล็ดพันธุ์นั้นถ้าเอามาผิดพันธุ์นั้น หรือพันธุ์ที่ผลผลิตไม่ดีมันก็จะเสียเวลาเราไปทิ้งนะครับ สนใจเมล็ดพันธุ์ติดต่อสอบถามได้นะครับผม เมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเก็บผลผลิตมาแล้ว1เดือนนะครับตอนนี้ก็ยังได้เก็บอยู่ เหมือนเดิม ถั่วฝักยาว ไป มืดแล้ว
ไปค่ะ ถ้าอันนี้ถ้าเราไม่เก็บมันใหญ่มันจะแบบ
ไงอันยาวนี่ไงยังไม่เก็บอ่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เคยเห็นของยาวของใหญ่เท่าไหร่ ไม่คุ้นเคย <laughs> นี่ เอายังไม่ได้
อันนั้นยังไม่เอาไป
เอายังไม่พอเหรอคะ
นี่ไงนี่ไงอันนี้
อันไหนคะ
อันนี้ก็ยาวมาก
โอเค นี่คือไม่สมบูรณ์ไงก็เลยเป็นอย่างนี้นะ
นี่พามาดูอีกฝั่งวูบ โอ้
<laughs> ตกข้างหน้า
แปลงถั่วฝักยาวเรานะครับผม
ดีไหมดีก็ตกตรงนี้แหละเมื่อกี้
ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาภูผาแดงนะครับผม ภูถ้ำช้าง ภูเจ้าก้ออยู่ฝั่งโน้นนะครับผม
อ้าวพอแล้ว
ภูเขาล้อมรอบ
ได้ค่ะ
โอ้โห
ดูนะคะดูความยาว โอ้ลูกนี้ไง
ยาวมาก ไหน โอ้
ยาวมากๆเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะมาเก็บถั่วฝักยาวดูค่ะยาวมากๆยาวจริงๆนะคะนี่ ดูครึ่งตัวแล้วนะคะนี่ นี่ฝักนี้ด้วยโอเคขอบคุณนะคะหากชอบคลิปที่เรานำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ